งอาคันตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิจานาตังอันเย พุทเทปัสสนานังตังจิเน เย อนุตตเร อาเย ธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสมิงสุเข อาเจสังเก ปัสสนานังปุญญาเยเต อนุตตเร อาคันสมิงทานังตันตตังอาคังบุญญังปวันตติยาคังอายุจวันนัวจยโส จินติสุขังภารังอาคันสตาทา ทาวิอังคธรรมสมาหิตัวเทวภุมตัวมนุสโสวา อังก ปัตตัวปโมตติ ติอายัญจะขัวทานจินาเอนาสังฆัมมิสุปฏิติตังทิกราตังหิตายันสตังนาโสอุปกัมปติโสยาติตัง ยะอายังนิทานเสตัวเปตานาปุญญาจักตาอุราราปรัญญาภิกขุ ตุมเมหิปุญญังอัตตังอนาปกันติ มินาบุญญากเมนาอุปัญญาโกนุตตราจาริ กราจามาตาปิตาตายาตากาปิยามามันสุริโยจันติมาราชาคุณวันดานาราภิ ธรรมราชาอินทาจตุโรกาปาราชาเทวตายโมมิตามานุสาจามาจาตาเวริกาปิ เอสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปากาตานิเมสุขังยาติวิทันเตนตุเยปังปะเปตาโวมาอิมินาปุญญากเมนาอิมินาอุทิเสนายายิปะหังสุรัง วาตานุปาทานาเยทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิบานาตุมามังนาสันตุสัมปทาน อาชาตุปเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโคปริยามินามาราราพันตุโน อาตุญจปริเยสุเมพุทธาเทปวารโรนาโตธัมโมนาโตวารุตัง โตปาเจกาพุทโธจะส สังโฆนาตุตโรมามันเตสุตตมานุภาเว อโรกาสังรพันตุมังภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ พเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เทวทวายานามาทายานามันธนายานาภิปุสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายาสติติยายาปนายา วิหิงสุงปรติยาพระมจริยานุกหายา อิติปุรานัญญเวทนังปฏิหังคามินาวัน ทานังนาอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภวิจติยานาวัน จะพาสุวิหารโรจา ติ
โอ้ยดัก ไหนไหนมาเทศหน่อยสิ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ โตโต โตโต มาที่
นมแล้วเหรอโอ้เก่งจังเลย
ไอ้นิวมันก็อันนี้เนาะ แกมันก็กลับมาเนาะ เนื้อคู่เขานะมั้ง
เออ เอาแล้ว มันวิว
ว่ามันจะออกไปข้างนอกหรอกเพราะอยู่คน
ปั๊บพอ เราจะไปหากับข้าวเลยได้
สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ
ไป
สัพเพสัตตา
เข้าเลยนะจ้า
สัพพะทุกขา ปมุชชันตุ
นี่นี่ได้กินน้ำกันนี่
สัพเพสัตตา รัตถา สัมมจิโต วิวัฒชันตุ สัพเพสัตตา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมัง กมิสามิ กัลละยานังวา ปาปะกังวา
ภาษายาย อันนี้บักเลนั่งนี่
ตัสสะทายาทาภวิสันตุ
นะคะ
อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุญาตโย เอาหยิบเอาวันนี้หยิบเอาคนละอันเด้อหยิบเอาเลย จับเอาคนละถุงเลือกเอา เลือกจับเอาคนละถุงแล้วก็ จับคนละถุงแล้วก็ออกไปข้าง ออก เดินออกไปข้างนอกหยิบเอาเลยคนละถุง ไปข้างหลังจะได้จับเอา เลือกเอาใส่ถุงไหน เลือกให้ได้คนละถุง คนละถุงไปแล้วก็เดินออกไปข้างนอก เก็บเอาคนละถุงจับเอาเลยจับเอาเลยจับเอาเร็ว จับเอาจับเอาถุงไหนเลือกเอา
โอเคค่ะประมาณนี้กับข้าวค่ะ
จับถุงไหนเลือกเอา อ่า
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะสปัน
เอาถุงไหนเลือกเอา ไป